พี่น้องครับ ผมได้เห็นภาพสส มงคลกิจเพื่อนรักของผม บอกว่ามีบ่อนการพนัน นะครับว่าตัวเองเนี่ย ไปโคราช เข้าไปในบ่อนการพนันแห่งหนึ่ง ในนครราชสีมา แล้วก็ได้โพสต์ถึง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผู้การจังหวัดผู้กำกับ นู่นนี่นั่น โดยการโชว์ภาพคลิป ไม่ใช่คลิปเป็นภาพเฉยๆภาพบ่อนการพนัน นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คุณมงคลกิจเนี่ย กำลังโกหก ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ระดับมงคลกิจเนี่ย นะ เข้าไปในบ่อน มีหรือ ที่คนในบ่อนจะไม่รู้จัก มงคลกิจผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่ง ฉายาก็คือ เต้พระราม 7นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ต้องเรียนเลยว่า เต้พระราม 7เนี่ย กำลังจะบอกสังคม ว่ามีบ่อนการพนันที่จังหวัดนครราชสีมา โดยเอาภาพ ที่ไม่รู้ มาจากไหน โดยที่ตัวเองไม่ได้ไปที่จังหวัดนครราชสีมา อย่างแน่นอน 1,000,000% นะครับ ดังนั้นเนี่ย การเรียกเรตติ้ง การแสดง action ในฐานะที่เป็นสส ของ สภาผู้แทนราษฎร เมื่อคุณโกหกซ้ำๆโกหกเรื่อยๆ ความน่าเชื่อถือของคุณเอง ก็จะหมดไป คุณเคยโกหกในสมัยครูจอมทรัพย์ กับผม กับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศมาแล้ว ในคดีครูจอมทรัพย์ พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศไปดูได้เลยว่า ในสมัยครูจอมทรัพย์ คุณมงคลกิจอยู่ข้างครูจอมทรัพย์ ได้กระทำอะไรบ้าง ในขณะที่ครูจอมทรัพย์บอกว่าตัวเองเป็นแพะ นะครับ ในขณะนั้นคุณมงคลกิจยังไม่ได้เป็นสส เป็นเพียงแค่ ภาคี ต่อต้านการทุจริต นะครับ คอร์รัปชันหรือพตช.ก็ไปแสดง action มั่นใจว่า จอมทรัพย์เป็นแพะแน่ ไปทำเรื่องขออนุญาตคืนใบอนุญาตครูให้กับครูจอมทรัพย์ แล้วก็กล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต่างๆนานา สารพัดที่จะพูด นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต เราต้องทบทวนความจำสำหรับเพื่อนรักมงคลกิจหน่อย วันนี้ มาโชว์ action เรื่องของ ทางหน้าสื่อมวลชนหรือทางโซเชียลมีเดียว่า ไปเลียนแบบ คู่หูดูโอ นะ ท่านสสศิระ ทำการเปิด เรื่องบ่อนการพนัน ทำการโชว์พี่น้องประชาชน ว่าตัวเองไปบ่อนการพนันที่โคราช แล้วผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้การจังหวัด ผู้กำกับ สุดท้าย ยอมรับสารภาพว่า เป็นเรื่อง ที่ไม่จริง สิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นถึงสสผู้ทรงเกียรติ ได้รับการ เลือกตั้ง ระบบปาร์ตี้ลิสต์ แบบฟุกๆเพราะกกต.นะ ใช้ระบบวิธี นับคะแนนแค่ 30,000 กว่าคะแนน ได้เป็นสสนะครับ พยายามโชว์ศักยภาพ ในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันด้วยการ เปิดภาพบ่อน โดยมุ่งหวังที่จะโชว์ฝีมือ ว่าตัวเองไปที่บ่อนมา สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่โกหก สังคม ผมอยากเตือนด้วยความหวังดีในฐานะที่เป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัว อย่าทำนิสัยแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สมัยหน้า ไม่มีโอกาสได้เป็น นะครับ แล้วก็ความศรัทธาของพี่น้องประชาชนก็จะหมดไป นะครับ เอาความจริง มาดีกว่า นะครับอย่าใช้ความเป็น คนที่ คิดว่าคนอื่นไม่รู้ทัน มาใช้ในโซเชียลมีเดีย นะครับ พรุ่งนี้นะครับเราไม่มีไลฟ์สดเมืองไทยรายวันนะครับเนื่องจากว่า วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ วันที่14เนี่ย ผมต้องไปขึ้นศาลนะครับวันที่16ผมขึ้นศาล นะ แล้วก็วันที่18ผมขึ้นศาลคดี สระบุรีที่น้องเขา เสีย เอาเขาไป เผาแล้วก็ใส่ในรถจมน้ำนะครับ22ขึ้นศาลนะ ดังนั้นเนี่ย วันที่16ตอนบ่ายโมงครึ่ง จะมีการแจ้งความจับ ดารากับพวก ดาราภาพยนตร์นะครับกับพวก ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะครับ ซึ่ง พรุ่งนี้ที่ไม่ได้มาไลฟ์สดเนี่ยเนื่องจากว่าต้องไปทำคดีดารา ที่มีการฉ้อโกงประชาชนนะครับได้เงินไปจำนวนมากนะครับ แล้วก็ปิดบริษัทหนี นะครับ ก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีอาญากับดารานะครับผมยังไม่บอกนะครับว่าเป็นดาราคนไหนแต่เป็นดารานะครับแล้วก็ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่มีการ ใช้ความ เป็นดาราในการหลอกพี่น้องประชาชนให้เกิดความเชื่อถือ นะครับแล้วก็มีการ เอาตำรวจผู้ใหญ่เนี่ย มาเป็น background นะครับให้ประชาชนเกิดความหลงเชื่อ ในการ มาเล่นคดีแชร์ลูกโซ่ นะครับ ดังนั้น ผม รับทำคดีนี้ให้เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่า ผมชอบจับดาราไม่รู้เป็นไงเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือ เห็นดาราที่ไปฉ้อโกงประชาชน ไม่ได้นะครับ ในอดีตเนี่ย ผมเคยจับ แฟนคุณหนุ่มศรรามมาแล้วนะก็ ผมก็รู้ว่าเขาทำอะไรผมก็ให้เกียรติคุณหนุ่มศรราม คดีนี้ก็เช่นกัน เป็นดารานะแต่เอาความเป็นดารามาฉ้อโกงประชาชน นะครับ ผมก็ ต้องจับ นะครับวันที่16 บ่ายโมงครึ่ง เราจะมีการพาผู้เสียหายไปแจ้งความจับดารา นะครับ ที่กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภค นะครับของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ในการจับกุมดารา กระบวนการนี้นะครับ ในคดีของ แม่ นะครับ ดารา ที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้เสียหาย ในการแจ้งความที่ เชียงใหม่นะครับสภ.เมืองเชียงใหม่ ในการจับกุมแม่ของดาราที่มีการฉ้อโกงเงิน นะครับหลายล้านบาท อันนี้เราก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้เสียหาย ในคดีที่มีการแจ้งความจับแม่ดารา นะครับ ดังนั้น สัปดาห์หน้ามาดูวันอังคารเราจะมีการแถลงข่าวจับดารา นะครับการแจ้งความจับดารา ภาพยนตร์นะครับซึ่งพี่น้องประชาชน รู้จักกันทั้งประเทศสำหรับดาราคนนี้นะครับ ชมรมกรรมนะครับ เป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่น้องประชาชน มาปรึกษาเราฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ทุกเรื่องขอให้เป็นเรื่องจริงนะครับ เรา ไม่เคยทอดทิ้งใครแต่ไม่อยากจะพูดเบื้องลึกเบื้องหลัง นะครับเพราะว่า เราไม่อยากเป็นเหยื่อทางโซเชียลมีเดีย นะครับให้กับพวกทนายสายยา ทนายโจรทั้งหลายแหล่นะครับผม สู้มาถึงวันนี้นะครับ100 กว่าคดี นะ ก็สู้กับพวกคนชั่วๆดังนั้นแหละนะครับเสียเงินเสียทองไปไม่รู้กี่ล้านบาท นะครับ ก็ สู้กันมานะ เป็นธรรมดาที่ชมรมกรรมเนี่ย นะครับ เข้าไปขัดขวางผลประโยชน์ของ คนที่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้ว นะครับทั้งตำรวจทั้ง นะมิจฉาชีพ ผมบอกได้เลยว่าทุกเรื่อง เราใช้หลักรัฐศาสตร์ ทั้งนิติศาสตร์นะครับ ในการ ดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายกับบุคคลที่ทำผิดกฎหมาย ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ ในการให้เบาะแส ในการจับกุมกระบวนการ นะครับยาเสพติดก็ดีกระบวนการต่างๆก็ดี นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองเลยนะครับทำเพื่อ คนอื่นแล้วก็เป็นเรื่องเสือกเรื่องคนอื่นด้วยนะครับ ที่ต้องทำเอาไว้วันหนึ่ง นะครับ จะมีคนมาเล่า ว่าทำไมผมต้องทำ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของผม นะทำไมผมต้องมาเสือกเรื่องคนอื่นทำไมผมต้องทำอ่ะเอางี้ว่ะ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของผมเงินก็เงินผมนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะแล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วย ถูกฟ้องถูกอะไรเยอะแยะมากมายมาทำทำไม เอาไว้วันหนึ่งมีคนเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเองนะครับวันที่ผมตายแล้ว ก็คงมีคนเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง ว่า นะครับ ชมรมนิติกรรมนี้เป็นของใครนะครับแล้วก็ ผม ทำงานนะครับให้ประเทศชาติ นะครับ มาเกือบ8 ปี นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ อย่างที่บอกครับว่า เรา นะครับ สู้ให้กับพี่น้องประชาชนคนยากจน นะที่ได้รับความเดือดร้อนแต่เราไม่สามารถช่วยได้ทุกรายก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเพราะว่า เราไม่มีเงินทุนมากพอที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศขนาดนั้น อะไรที่เราแนะนำได้เราก็จะแนะนำไอ้เราที่เราสามารถใช้โทรศัพท์ เป็นเครื่องมือสื่อสารในการขอความร่วมมือจากผู้บัญชาการแต่ละภาค หรือผู้บังคับการจังหวัดหรือผู้กำกับแต่ละโรงพัก เราทำได้เราทำให้ทันที หรืออัยการจังหวัดถ้าเราประสานได้เราก็ประสานให้ทันที นะครับถ้าเราใช้โทรศัพท์ไม่ได้เราก็ต้องใช้เอกสาร เราก็ยินดีออกเอกสารให้นะครับให้กับ ผู้เสียหายหรือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องได้รับความเป็นธรรม นะครับดังนั้น สัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาเจอกันก็คือ วันที่14วันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ กลางคืน เวลาทุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่า วันพรุ่งนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมจะต้องไปทำคดีดาราที่เราจะต้องเตรียมนะครับข้อมูล แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานในการออกหมายจับ ดาราชื่อดังนะครับในสัปดาห์หน้าดังนั้นวันนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจ ชมรมนิติกรรมมานะครับตลอดแล้วก็ขอบคุณข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรม นะครับ